ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เว็บ thaiscript ดอท คอม นะครับกับวิดีโอสอนเขียนโปรแกรมภาษา VB หก นะครับหรือว่า Visual Studio เวอร์ชันหก นะครับ ครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ชื่อตอนว่าการสร้างฟอร์มนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับให้ทุกท่านเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรม VB หก ของเรานะครับ รอสักครู่นะครับเสร็จแล้วไปที่ Standard หรือว่าบางคนจะเลือกเป็น Visual Enterprise ก็ได้นะครับ Edition ตรงนี้นะครับ จะใช้กันอยู่สองอันนี้นะครับกรณี ผมขอตั้งมาเป็น วี บี เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราค่อยกลับมาตั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงอื่นก่อน เลือกซะงั้น ตรง mark นี้ก็คือเป็นการเรียก เรียกเวอร์ชันนะครับ สามารถกำหนดได้สามหลักนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ Title Form ก็คือ คือส่วนของตรงนี้นะครับ Title Form ข้างบนเนี่ยครับเนี่ยโปรเจกต์เนี่ย ให้ตรงนี้ก็คือการเปลี่ยนไอคอนนะครับว่าจะ ไอคอนฟอร์มหนึ่งเนี่ยมันเป็นรูปนี้อยู่ ส่วนเวอร์ชันตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น เป็นพวกแท็กต่างๆนะครับว่าบริษัทนี้ใครเขียนอะไรใครเขียนนะครับ ก็อย่างนี้ครับอาจจะมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวจะอธิบาย ให้ละเอียดให้ดูนะครับก็ สมมติกรณีนี้ครับ นี่นะครับ ตรงแท็บนี้ครับก็จะเป็นพวกไฟล์ พวก log พวก project name เนี่ยครับมันก็เป็นส่วนของ ตัวนี้นะครับเนี่ย ก็ให้เรากำหนดเอานะครับถ้าเกิดเราอยากใส่เราก็ใส่นะครับ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วไปที่ตรง compile นะครับ ตรงนี้ก็ ยังไม่เคยใช้ขอข้ามไปก่อนนะครับ ก็ที่จะใช้จริงๆก็ มีอยู่ที่สองตัวเนี่ยครับก็มี General กับ Mark นี่นะครับ คราวนี้นี่ผมขอตั้งชื่อว่าเป็น VB หก นะครับ เสร็จแล้วผมกดโอเคก่อนครับ นะครับกรณีนี้ผมเปลี่ยนเป็น VB หก ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เสร็จแล้วมาตรงนี้ กรณีนี้ผมต้องการที่จะเซฟนะครับ ผมก็ไปที่ Save Project นะครับ ผมจะเก็บไว้ที่ไดใน C แล้วกันครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ให้มันชื่อว่า วี บี หก แล้วกันครับ เสร็จแล้วผมก็ ตรงนี้มันจะให้เราเปลี่ยนชื่อฟอร์มครับ สมมติว่าตัวนี้ผม Save Test วี หก เนี่ยครับ test ตรงนี้ก็จะเปลี่ยน ฟอร์มอันนี้มันก็จะฟอร์มหนึ่งก็จะชื่อว่า test แต่กรณีนี้ถ้าเกิดใครยังจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ บางคนว่าเอ้ยพี่ผมเข้าใจแค่คำว่าฟอร์มหนึ่งแล้วก็สร้างฟอร์มหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวลบทิ้งก่อนอ่าครับ กด Save Project เข้าไปใหม่ อย่างเงี้ย ตรงนี้ test มันก็ยังจะค้างอยู่นะครับ ก็ลบทิ้งก็ได้ ถ้าเกิดบางคนไม่ถนัดนะครับ ก็ไม่ต้องใส่อะไร คลิกขวา Save Project เนี่ยนะครับ เราก็มาดูที่ไดรฟ์ C ของเรานะครับ มันก็จะมี วี บี หก ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรันของโปรเจกต์ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มย่อยของตัวโปรเจกต์นะครับ เรียกว่า subform นะครับ ส่วนเราก็มาดูตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจนะครับ แล้วแล้วเราต้องมาตกลงกันก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะเรียกว่าโปรเจกต์นะครับ เวลาผมว่าให้ไปที่โปรเจกต์ของเรานะครับ ก็ให้ทุกท่านไปที่ตรงโปรเจกต์ อันนี้คือโปรเจกต์นะครับ การ view code สามารถ view ได้สองอันนะครับ จะ view จากคลิกตัวนี้นะครับ เอาเมาส์ไปแหย่นะครับ มันจะขึ้นว่า view code นะครับ การกลับมาฟอร์มเดิมก็ไปที่ view object นะครับ หรือคลิกขวาตรงฟอร์มนะครับ ไปที่ view code หรือบางคนอยากจะ view code อีกแบบหนึ่งก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในฟอร์มนะครับ แต่มันจะได้ฟอร์มโหลดขึ้นมา ก็ view ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ มาดูในส่วนที่สองของเรานะครับ ที่เราจะมาเรียกนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือ property นะครับ property นี้ก็จะเป็น property ของแต่ละฟอร์มครับ กรณีที่ผมจับตัวโปรเจกต์ตัวนี้ property ก็จะเปลี่ยนไป ก็จะเป็น property ของโปรเจกต์ กรณีที่ผมจับฟอร์ม property นี้ก็จะเป็น property ของฟอร์ม ส่วนตรง back color นี้นะครับ ก็จะเป็นสีของ background เนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบนะครับ หรือว่ายังไม่จุใจก็ไปที่ System อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปที่ Button เนี่ย อย่างเงี้ยครับ ก็ ลองเปลี่ยนนะ หรือใครจะแบบ เป็นสีฟ้าสีชมพูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดชอบสีไหน ในส่วนสองอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเรียงตามตัวอักษรนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปตามหมวดนะครับ มาดูในส่วนถัดไปนะครับ ส่วนตัวนี้ Form Layout ก็คือ เมื่อโปรแกรมเราสั่งให้มัน Start Run ขึ้นมานะครับ อยากจะให้โปรแกรมมันรันอยู่ที่ตรงไหนของของจอคอมเรานะครับ จะรันตรงส่วนบน ส่วนตรงกลาง ส่วนตรงล่างนะครับ ตอนนี้ผมลองเอาขึ้นบนดูนะครับ แล้วลองกดรันดูนะครับ การรันนะครับ เราจะไปที่ตรงตรง Play นะครับ เอาเมาส์แหย่เข้าไปนะครับ จะขึ้นคำว่า Start นะครับ หรือว่ากด เอฟ ห้า ครับ ยังไม่ได้เลือกฟอร์มรัน ผมเลือกฟอร์มหนึ่ง นี่นะครับ มันก็จะรันตรงหัวข้างบน กรณีนี้ผมบอกว่าผมต้องการให้มันอยู่ตรงกลาง ผมก็เลื่อนมาครับ มันก็จะมาอยู่ตรงกลางจอของ ของเรานะครับ ครับสำหรับวิดีโอสร้างฟอร์มผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ